สวัสดีครับ Hello วันหยุดกับปู่ซ่าหลานซิ่ง วันนี้เรามากันที่ร้าน Graze ซอยศูนย์วิจัยพระรามเก้าครับ ร้านอาหาร brunch สไตล์ญี่ปุ่นที่เน้นวัตถุดิบสุขภาพ ที่ยังคงความอร่อยทานง่าย เป็นร้านบรรยากาศแบบ family และที่สำคัญเป็น pet friendly กันด้วยจ้า เข้ามาในร้านก็จะแบ่งเป็นสองโซน ด้านล่างและด้านบนอ่ะเริ่มต้นเราไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนดีกว่าครับ
ชาเย็น
ชาเย็น
กาแฟ
กาแฟ
ชาเขียว
ชาเขียว
มัทฉะ
มัทฉะ
สุดยอดครับ
สุดยอด
เมื่อได้เครื่องดื่มกันเรียบร้อย ปูนวดและเจ้าอ้วนตัวแสบก็กลับขึ้นมาด้านบนที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้ ตอนนี้นะครับ เราก็มาดูที่เมนูที่สำคัญเป็น kid menu สำหรับเด็กนะครับ อันนี้โอ้โห อาหารหน้าตาน่ารัก เพื่อสุขภาพสำหรับเด็กๆนะครับอ่ะเมนูแรกที่เราจะทำกันนะครับ ก็เป็นการเวิร์กช็อปให้เด็กๆ คุณหนูๆนะครับ ได้ทำพิซซ่ากันด้วยตัวเองอ่านี่แต่งหน้าเสร็จแล้วปั๊บขอบคุณครับก็นำพิซซ่าไปอบกันนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่เมนูที่สองของเด็กๆ มาแล้วครับซูชิโรนะครับเป็นสายพานสำหรับเด็กโอ้โหอันนี้หมุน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 สนุกเลยอ่ะแล้วพิซซ่าที่ไปอบก็กลับมาแล้วอ่ะเมนูที่สามมาอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นซูชิผึ้งนะครับ นี่เด็กๆก็ชอบ แล้วนี่มาด้วยแถมมาด้วยนี่พี่หมีนะครับห่อไข่ผ้าห่มเปิดมาข้างในเป็นไก่ แล้วก็มีอุด้งนะครับสำหรับเด็ก ตามมาด้วยของหวานนูเทลล่าแซนด์วิชนะครับ ขนมหมี โอ้โหน่ารักกันเลยทีเดียวอ่ะเนี่ยกลับมาถึงเมนูของผู้ใหญ่กันบ้าง เริ่มต้นกันด้วยซาชิมิ platter ที่มากันแบบมากมายหลากหลายที่สำคัญ โอ้โห สดใหม่อร่อยมากๆนะครับ นี่อ้ำอ่ะแล้วก็มาถึงแซลมอน brown อันนี้ก็ที่สุดต่อกันด้วยอุนิทามาโกะโอ้โหฉ่ำกันเลยทีเดียว มาถึงเมนูไฮไลท์ของเราแล้วนะครับ อันนี้นะครับ มันคือแซลมอนโอชาสุเกะอันนี้กลมกล่อมมากๆ ก็มาถึงไฮไลท์ อันนี้ผมชอบส่วนตัวเลยนะครับ อันนี้ก็คือ scallop โซเมงโดนเข้าไปแล้วสดชื่นกันเลยทีเดียวมาถึงของหวานกันแล้วนะครับ กับสตรอเบอรี่ cream toast นะครับ อันนี้ก็ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย อันนี้เจ้าอ้วนก็หม่ำปูก็หม่ำอื้อหืออร่อยกันไปเลยทั้งคู่ สุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Graze ซอยศูนย์วิจัยพระรามเก้าร้านอาหาร brunch สไตล์ญี่ปุ่นที่สามารถพาเด็กๆคุณหนูๆและครอบครัวมา enjoy กันได้ วันนี้ปูหนวดและเจ้าอ้วนตัวแสบจากปู่ซ่าหลานซิ่ง ลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่จ้า